หัวข้อ คนทำชั่วจะกลัวที่นอน คำโปรย เตียงนอนในบางคืนก็เป็นแท่นตัดสินลงโทษหรือตกรางวัลให้กับความดีความชั่ว ในช่วงวันที่ผ่านมาได้เท่าสวรรค์และนรก บางคนทำชั่วมากๆและกลัวที่นอน นอนที่ไรฝันร้ายทุกที หรืออย่างเบาก็นอนไม่หลับต่อเนื่องกันเนิ่นนาน เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็ไม่ควรกล่าวว่าความฝันเป็นเรื่องเหลวไหล ตรงข้าม ควรให้ค่าว่าเป็นเรื่องจริงจัง เป็นหลักฐานอันหนักแน่นของผลแห่งกรรม เป็นภพภูมิอายุสั้นในชั่วข้ามคืน ซึ่งแสดงให้เราดูตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ไม่ต้องตายดับไปเสียก่อน อาจกล่าวว่าฝันร้ายๆเป็นตัวอย่างของชาติหน้าร้ายๆ เหมือนหนังสั้นที่ฉายให้ดูว่าหนังยาวมีอารมณ์ประมาณไหน ถ้าใครฝันร้ายบ่อยๆ มันแปลว่าจิตติดพันอยู่กับวิธีปรุงแต่งความคิดแบบร้ายๆ มองอย่างคนไม่รู้จักศาสนา จะถามว่าต้องแก้ฝันร้ายด้วยการกินอะไร ออกกำลังท่าไหน หรือกระทั่ง ไล่ผีด้วยพิธีกรรมประมาณใด แต่หากมองอย่างคนรู้จักวิธีการในพุทธศาสนา จะตั้งโจทย์ที่ตรงเป้า คือ ต้องแก้ฝันร้ายด้วยกรรมใด ถ้าฝันร้ายเปรียบเหมือนความมืด ก็ต้องถามว่า กรรมใดเปรียบเสมือนความสว่างที่จะมาขับไล่ความมืด ขอให้คิดง่ายๆว่า กรรมทางการคิด กรรมทางการพูด ตลอดจนกรรมทางการกระทำอันใด สามารถจะไขจิตให้สว่าง รู้สึกว่าโลกเปิด รู้สึกว่าสบายใจ ก็กรรมเหล่านั้นแหละ คือคำตอบ กรรมอันจะยังจิตให้เกิดความสุขสว่าง สดชื่นเป็นกุศลนั้น มีอยู่มากหลาย ชวนให้ขี้เกียจจดจำ แต่ก็มีวิธีลัดๆ คือเรียนรู้เข้ามาที่จิตของตนเองตรงๆ สังเกตง่ายๆว่า ตัดสินใจทำอะไร เลือกคำพูดใดในสถานการณ์ไหน หรือกระทั่งกำลังคิดถึงใครด้วยอาการแค้นเคือง หรืออาการไม่อยากเอาเรื่อง และมีความบันเจิดโปร่งโล่งออกมาจากกลางใจ ก็นั่นแหละ ที่จะต้องจดจำไว้เป็นตัวอย่าง เช่นว่าเมื่อพบหน้าศัตรูคู่อาฆาต มีใบหน้ากระตุ้นคำด่าให้ผุดขึ้นในหัวของคุณ คุณจะเกิดความรู้สึกเหมือนหมอกควันมืดคลุ้มก่อตัวขึ้นในตน ถ้าเพียงปล่อยเวลาให้ผ่านไป โดยไม่ทำอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นในหัว ความมืดคลุ้มดังกล่าว จะทวีตัวขึ้นหนาแน่น กลายเป็นความอึดอัดคัดอก ความคิดวกวนอยู่แต่กับเรื่องของการจิกกัด ด่าทอ หรือหาวิธีทำร้ายกันต่างๆนานา ความมืดชนิดนั้นแหละ เกิดจากกรรมทางความคิด ที่สั่งสมแล้วกลายเป็นปัจจัยให้เกิดฝันร้ายได้บ่อยๆ แต่หากในสถานการณ์เดียวกัน เมื่อพบศัตรูคู่อาฆาตแล้ว กระตุ้นให้เกิดคำด่าในหัวของคุณแล้ว หรือกระทั่งเกิดอาการคันขยิกขึ้นกลางอกกลางใจแล้ว คุณมีกรรมทางความคิดเกิดขึ้นใหม่ คือ เห็นตามจริงว่า ความมืดทางวิญญาณเป็นของไม่ดี เป็นต้นเหตุของฝันร้าย เป็นความอึดอัดคัดแน่นที่สูญเปล่า หาสาระมิได้ แล้วเกิดอาการตาสว่าง เห็นโทษเห็นภัยของอกุศลจิตที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตา แล้วละอกุศลนั้นเสียได้ ความคุมแค้นแน่นอกหายไป กลายเป็นสบายใจโปร่งโล่ง บันดาลแต่ความคิดด้านดีขึ้นมาแทน อาการตาสว่างนั่นแหละ คือผลของมโนกรรมในทางที่เป็นกุศล ในทางที่ก่อให้เกิดสติ หลังจากสั่งสมมากครั้งเพียงพอแล้ว ก็จะเป็นปัจจัยให้เกิดฝันดีขึ้นมาได้ ผู้ที่สั่งสมมโนกรรมอันสว่าง สดใส มีฤทธิ์ในการชะล้าง สะสางความป่วยทางจิตยามตื่น ย่อมเอนกายลงนอนอย่างผู้มีความเบาตัวเบาใจ สุขสบายหายห่วง ไม่คิดฟุ้งซ่านจับจดไปถึงเรื่องอื่นๆ เพียงถ้าน้ำหนักแห่งความสุขมากพอจะปักหลักอยู่กับที่ ไม่เลือนหายไปเร็วนัก คุณจะพบประสบการณ์การนอนอย่างสบายใจ พยากรณ์ตนเองได้ว่า อีกไม่กี่อึดใจข้างหน้า หลังจากหลับสนิท จะต้องเกิดการปรุงแต่งจิตในทางที่แช่มชื่น น่าชอบใจเป็นแน่ แล้วคุณจะรู้ด้วยตนเองอย่างประจักษ์แจ้งว่า คนทำดีไม่ใช่แค่ไม่กลัวที่นอนเท่านั้น แม้แต่โลงศพก็ไม่พรั่นเลย
เธออีกคน ร่างหนึ่งที่นอนหลับไหลกับอีกร่างกายเธอในความฝัน เธอเป็นใครในนั้นจนลืมว่าเธอเป็นคนอีกคน เรื่องราวเธอในความฝันอาจเรียงร้อยกันจนดูสับสน แต่ความจริงมันคือผล ภาพจากใจเธอที่แท้จริง โลกในความฝัน นั้นเป็นแค่ภาพจำลองของใจ ดีหรือร้ายซ่อนเอาไว้คงทำไม่ได้รู้สึกอย่างไรปรากฏความจริงขึ้นมาไม่ใช่แค่เพียงภาพลวงตายังมีทุกข์ สุขใจสุขกายเหมือนกัน แม้ในความฝัน นรกสวรรค์ที่ใจ อยู่ที่ไหนไม่ไกลใกล้ๆเธอ ทุกคืนเธอก็ได้เจอ